อืมอืม
กินเร็ว
บวบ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  อืมอืมอืมอื
ๆกินเลยกินเลยแขนใหญ่
ม แจงง่ายเล่นเลยกิน แจงง่ายกิน
เอามาฟังเด็กคุยกัน
อืมอืม อืมกินน้ำกินน้ำ อยากกินเผา เสียงไง เสียง เสียงไง อืม อืม อันนี้อืมอืม เสียงไงบ้านนี้เสียงไงกินอืมอืม อืม มามา มามา
มันขอกินน่ะมันหิว
มา กินแข็งไงยังไง เนี่ยบ่ได้เนี่ยกิน กินกินแข็งไงเนี่ย
เจ้านากินข้าวเก่งมากทุกคน ข้าวจานบักใหญ่กินเบิดเลย เห็นบ่คันกินคันกินก็สิกิน ตั้งใจกินมากค่ะ
แมว แมวอะไร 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 แมวแม่บ่ได้แนวซึ่ง
กินแป๊บเดียวจะหมดแล้ว กินเก่งค่ะ เกลี้ยง หมดเกลี้ยงจานแล้ว ไอ้หนาวกินเกลี้ยงจานแล้วเรียบร้อย
โม โมสนามคุณมาแก้ว
ครับ น้องก็กินมันเบิดแล้ว น้องกิน
สนามคุณมาแก้ว
น้องโตเกียวกินให้มันหมดแล้ว พี่หนาวเก่งจังเลย
สนามคุณมาแก้ว
คันกินข้าวก็คือกินเบิดซุเม็ดพี่น้อง กินให้มันเบิดทุกเม็ดในจาน เยี่ยมบ่ หมู่เจ้าว่าเยี่ยมบ่แบบนี้
อยากกิน
คุมน้องกินข้าว ย่า เก่งเก่งเก่ง เอาจานไปไว้เลย
กินหมดแก้ว
อื้อ ไอ้หนาวเก่งเนาะ น้องบ่ทันได้เก่งเลย น้องยังกินเลย น้องโตเกียวสิเน้นขนมพี่น้อง กินขนมหลาย นั่น น้องอิ่มแล้วเหรอ อิ่มบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย